สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่อยู่กับช่องเต็มเต็ม Channel นะครับ ผม นี่ครับ นี่ครับ วันนี้เราจะมารีวิวห้องนอนกันนะครับ นี่ครับ ห้องนอนอันนี้คือเพิ่งย้ายมาจากชั้นละชั้นบนนะครับ นี่ครับ อันนี้คือที่นอนผมนะครับ อันนี้ครับ อันนี้คือที่นอนพ่อกับแม่ครับผมครับ อันนี้คือของเล่นผม นี่มันจะรกๆหน่อยครับ นี่พัดลมพัดลมของพ่อ พัดลมตรงนี้มันไม่โดนครับ นี่มันเนี่ยมันก็จะโล่งๆนิดนึงครับ วันนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ เอาระวังเป็นหวัดด้วยนะครับผมครับ แล้วก็จะมีหนังสือของแม่นะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตของของโนของผมนะครับ แล้วก็สีดำของแม่ครับ แล้วนี่คือปลั๊กพ่วงของพ่อนะครับนะครับผมและนี่คือที่ผ้าห่มของพ่อหนูนะครับ หมอนของแม่หนูของแม่ผมนะครับ แม่ผมจะนอนสูงหน่อย เนี่ยประมาณสองชั้นนะครับ เนี่ย แล้วมันมีหมอนข้างคู่ใจด้วย และนี่คือหมอนผมผ้าผ้าห่มครับ และนี่ก็ผ้าห่มอีกผืนหนึ่ง แล้วก็หมอน หมอนข้าง หนังสือ นี่ครับ ชั้นวางของมีสองชั้น อันนี้คือห้องปู่ผมนะครับผมปู่ปู่ผมเป็นเป็นคนชอบพระมาก ๆ เลยครับ นี่ครับ แล้วก็มีชั้นวางของนะครับ